ค่ะคลิปนี้นะคะติวเตอร์จะมาพูดถึงวิชาหลักวิชาชีพแล้วก็จรรยาบรรณของนักกฎหมาย วิชานี้เป็นวิชาของปี 4 ที่มันง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมคะปล่อยทิ้งไปเลยไหมไม่ใช่นะคะ ยิ่งเจอวิชาง่ายเนี่ยพวกเรายิ่งต้องทำคะแนนให้ได้สูงๆควรจะได้สัก A เลยด้วยซ้ำเพราะว่าจะได้ไปช่วยดึงเกรดวิชาอื่นๆ ให้ดึงเกรดให้มันสูงขึ้นไปอีกหรือบางคนนะคะ ที่คะแนนอาจจะไม่ถึงอาจจะต้องไปรีเกรดแล้วอาจจะไม่จบเห็นไหมคะวิชานี้อาจจะช่วยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยติวเตอร์ขอเทียบกับเป็นข้อสอบรามแล้วกันของมหาลัยอื่นเป็นไงคะไม่ต้องน้อยใจนะคะก็เอาไปเทียบกันง่ายๆคล้ายๆกัน ของรามเนี่ยหลักวิชาชีพก็จะออกข้อสอบอยู่ทั้งหมด 3 ข้อ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นข้อสอบประเภทบรรยายก็คือจะถามว่ากฎหมายคืออะไรนะคะระบบกฎหมายไต่สวนกล่าวหา หรือว่า common law civil law วิธีการศึกษากฎหมายเนี่ยเขาจะถามเรื่องพวกนี้กับอีกหัวข้อหนึ่งนี่ยังเป็นข้อหนึ่งอยู่นะ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือถามขององค์กรวิชาชีพนะคะว่าองค์กรวิชาชีพของกฎหมายเนี่ยทำหน้าที่อะไร ง่ายๆก็คือว่าหน้าที่ควบคุมแล้วก็หน้าที่ส่งเสริมตัวนักกฎหมายนั่นเอง แต่อย่าลืมนะตอบแบบบรรยายนะคะคืออะไรคะข้อแรกก็คือการตอบแบบบรรยาย ข้อแรกต้องบอกความหมาย ข้อ 2 บอกความเหมือนความต่าง ข้อ 3 ยกตัวอย่างให้เรียบร้อยอ่ะอันนี้เป็นการตอบแบบบรรยาย เสร็จแล้วเนี่ยข้อ 2 ข้อ 2เขาถามอะไรคะเขาถามเกี่ยวกับข้อบังคับของสภาทนายความ ส่วนข้อ 3เขาถามเกี่ยวกับ อะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องของตุลาการนั่นเองเขาถามอยู่ 3 แบบ ถ้าใครอยากฟังแบบละเอียดไปติดตามในเพจติวเตอร์ได้นะคะ เพจชื่อติวเตอร์ทรายอันนั้นติวเตอร์จะบอกไว้ละเอียดเลยว่ามันวิธีการเนี่ยคือต้องเขียนข้อตอบข้อสอบยังไง แล้วก็เนื้อหานะคะ ถามในเรื่องอะไรบ้าง